สรุปการตั้งโต๊ะแถลงข่าว การจัดหาเครื่องบินขับไล่โจมตีทดแทน Gripen E และ Gripen F จากกองทัพอากาศไทย EP นี้นะครับก็จะมาอัปเดตสรุปการปิดดีลของกองทัพอากาศไทย ในการจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่อย่าง Gripen E และ Gripen F ที่คาดว่าจะใช้ในประเทศไทยอีก 30 ปีนะครับ โดยการจัดหาเครื่องบินขับไล่โจมตีเพื่อทดแทนฝูงบินเดิมอย่าง F-16 ที่ประจำการในประเทศไทยมานานกว่า 37 ปี ภายใต้แนวคิดที่ว่าเครื่องบินขับไล่โจมตีฝูงใหม่ ต้องมีสมรรถนะที่ดีกว่าเครื่องบินขับไล่โจมตีที่กองทัพอากาศประจำการ มีความเหมาะสมในด้านคุณสมบัติร่วมและความต่อเนื่อง พร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัยรับมือต่อภัยคุกคามในยุคปัจจุบันและอนาคต ชดเชยการนำเข้ายุทโธปกรณ์ ตามนโยบายของรัฐบาล เพื่อพัฒนาสู่การพึ่งพาตัวเองอย่างยั่งยืน เสริมสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ และเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ซึ่งเครื่องบินขับไล่โจมตี Gripen นะครับก็มาจากผู้ผลิตซาบประเทศสวีเดน ซึ่งสำหรับ Gripen E นะครับจะเป็นเครื่องบินขับไล่โจมตีแบบที่นั่งเดียว และ Gripen F จะเป็นเครื่องบินขับไล่โจมตีแบบ 2 ที่นั่ง ความเร็วสูงสุด 2,470 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และพิสัยการปฏิบัติการไกลถึง 1,500 กิโลเมตร โดยระบบต่างๆของ Gripen E และ Gripen F นะครับ จะมีตั้งแต่ระบบการเติมเชื้อเพลิงในอากาศ หน้าจอเพิ่มการแสดงผลข้อมูล สามารถตรวจจับเป้าหมายได้โดยไม่ถูกตรวจพบ ระบบประมวลผลข้อมูลแบบบูรณาการที่ล้ำสมัย จากระบบตรวจจับเรดาร์ประสิทธิภาพสูง การให้สิทธิ์ในการปรับปรุงข้อมูล กระเป๋าชี้เป้า เชื่อมต่อกับระบบบัญชาการและควบคุมเสริมสร้างความสามารถจากการปฏิบัติการร่วม อาวุธสำหรับเป้าหมายภาคพื้นระยะไกล อาวุธนำวิถีอากาศสู่อากาศระยะไกลเกินกว่าสายตา หรือ Meteor อาวุธนำวิถีอากาศสู่อากาศ ระบบแจ้งเตือนจรวดนำวิถี ระบบหลีกเลี่ยงการชนพื้นดินแบบอัตโนมัติ และระบบหมวกติดศูนย์เล็ง นอกจากนี้นะครับยังมีการพูดถึงสิ่งที่เราจะได้รับในอนาคตหลังจากการซื้อเครื่องบิน Gripen E และ Gripen F ไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งหน่วยวิจัยและพัฒนาของซาบในประเทศไทย สิทธิบัตรทางปัญญาของลิงทีหรือระบบที่ใช้เชื่อมโยงข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลกับเครื่องบินรบด้วยกัน หรือการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างเครื่องบินรบกับภาคพื้นดิน การพัฒนาอุตสาหกรรมการบินในประเทศไทย การสนับสนุน supply chain ในประเทศไทย และการศึกษาวิจัยต่างๆ เพิ่มเติม นอกจากนี้นะครับทางซาบอาจจะมีการดีลหน่วยงานจากต่างประเทศมาลงทุนในประเทศไทย จะมีการตั้งศูนย์นวัตกรรมร่วมระหว่างไทยและสวีเดน จัดตั้งศูนย์เทคโนโลยีอาหารและการเกษตรต่อมา ยกระดับทักษะของนักเรียนทหารอากาศ ซึ่งถ้าหากกองทัพอากาศนะครับ ตรวจเช็คกฎหมายและสัญญาว่าไม่มีอะไรผิดพลาด จะทำการส่งครม.ในเดือนกรกฎาคม และสามารถเซ็นสัญญาซื้อเครื่องบินขับไล่โจมตี Gripen E และ Gripen F ล็อตแรกในเดือนสิงหาคม 2568 นี้ โดยเป็น Gripen E 3 ลำ และ Gripen F อีก 1 ลำ สำหรับอาวุธหลักอย่าง MBDA Meteor เป็นจรวดอากาศสู่อากาศ ระยะไกลนอกสายตา สามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลถึง 200 กิโลเมตร ทำให้ Gripen E และ Gripen F นะครับที่ติดตัว Meteor นี้สามารถยิงขีปนาวุธออกไปก่อนที่เรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามจะตรวจจับได้ ระบบขับเคลื่อนของจรวด Meteor นะครับจะเป็นแบบ ramjet ที่จะดูดอากาศภายนอกมาเผาไหม้ทำให้จรวดสามารถรักษาความเร็วสูงได้อย่างต่อเนื่อง ขณะเข้าโจมตี เหมือนมีเครื่องยนต์ทำงานให้จรวดพุ่งไปข้างหน้าตลอดการบิน พลังโจมตีสูงจนถึงเป้าหมาย แม้ระยะทางจะไกลมาก และเมื่อถูกจรวด Meteor ยิงเข้าใส่แล้วนะครับ เครื่องบินเป้าหมายไม่สามารถหลบหนีได้ แม้จะพยายามหลบหลีกทุกวิถีทาง พูดง่ายๆว่ายังไงก็ไม่รอด ในระยะ 60 กิโลเมตร ติดตั้งระบบนำวิถีแบบ Two-Way Data Link สามารถปรับเปลี่ยนเป้าหมายทางอากาศได้ และลดความเสี่ยงต่อการหลอกล่อจากเป้าลวงได้ดีกว่า ซึ่งจรวด Meteor ลูกนี้นะครับ ราคาถึง 60 ล้านบาทต่อลูก แพงกว่าจรวด AIM 120 AMRAAM ของสหรัฐถึง 1 เท่าตัว ซึ่งการที่กองทัพไทยนะครับเลือกจรวด Meteor เป็นอีกหนึ่งการประกาศศักดาในการพร้อมรบทางอากาศอย่างชัดเจน และเข้าสู่ยุคใหม่ของการรบทางอากาศ
ระยะเวลาของโครงการทั้งหมด 10 ปีนะครับ โดยในห้วงระหว่างการทยอยส่งมอบ และบรรจุประจำการทดแทนจนครบเต็มตามจำนวนกองทัพอากาศจะมีความจำเป็นที่จะต้องใช้งาน F-16 ที่กองบิน 1ต่ออีกไม่น้อยกว่า 10 ปีนะครับ ก็จะมีอายุการใช้งานถึง 47 ปีนี่เป็นการวางแผนล่วงหน้าของกองทัพอากาศนะครับ ทั้งนี้กองทัพอากาศได้กำหนดหลักการและข้อพิจารณาที่สำคัญในการดำเนินโครงการ ได้แก่ เครื่องบินขับไล่โจมตีฝูงใหม่ ต้องมีสมรรถนะที่ดีกว่าเครื่องบินขับไล่ที่กองทัพอากาศมีใช้งานอยู่ ซึ่งเราก็เลือกจาก 20 แบบนะครับ มาเหลือ 6 แบบ แล้วก็เหลือ 2 แบบสุดท้าย ประกอบกับสิ่งที่เราต้องการต้องคำนึงถึงที่สุดก็คือต้องมีความเหมาะสมในด้านคุณสมบัติร่วมและความต่อเนื่องนะครับ จะเห็นจาก Multivision นะครับ เรื่องของ commonality แล้ว continuity อันนี้มีส่วนสำคัญ และที่สำคัญที่สุดก็คือจะต้องมีการชดเชยการนำเข้ายุทโธปกรณ์ หรือ defense offset ซึ่งเป็นเรื่องใหม่นะครับ อันนี้ไม่ได้ง่าย แต่เราก็ต้องทำ เพราะนี่เป็นนโยบายรัฐบาล และนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ ที่เราจะต้องไม่ใช่ว่าซื้อมาเราใช้งานแล้วจบนะ จะต้องสามารถพัฒนาตนเองไปได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีประโยชน์สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยของเราต่อไปในอนาคตได้ด้วยเช่นกันนะครับ กองทัพอากาศได้ดำเนินการพิจารณาตามขั้นตอนและเกณฑ์การเลือกแบบด้วยความละเอียดรอบคอบ ซึ่งเครื่องบินขับไล่โจมตีทดแทนที่เหมาะสม และตรงตามความต้องการของกองทัพอากาศในปัจจุบัน ได้แก่เครื่องบินขับไล่โจมตีแบบ Gripen EF พร้อมทั้งได้กำหนดวิธีการจัดหาโดยวิธีรัฐบาลต่อรัฐบาลหรือ G2G ซึ่งรัฐบาลสวีเดนมอบให้องค์การบริหารจัดการยุทธภัณฑ์ทางทหารสวีเดนหรือ FMV รับผิดชอบในการเสนอขายเครื่องบินขับไล่โจมตีแบบ Gripen EF ให้กับกองทัพอากาศ ในการจัดหาทั้ง 3 ระยะของโครงการนั้นกองทัพอากาศจะต้องได้รับเครื่องบิน Gripen EF รวมจำนวนทั้งสิ้น 12 เครื่อง อาวุธนำวิถีอากาศสู่อากาศระยะไกลเกินสายตาแบบ Meteor นอกจากนี้บริษัทซาบจะดำเนินการปรับปรุงเครื่องบินแจ้งเตือนทางอากาศหรือ Saab 340 AEW ให้เป็นรุ่น Saab 340 AEW and Control Airborne Early Warning และ Control ซึ่งเป็นการเพิ่มขีดความสามารถการบัญชาการและควบคุมการรบจากบนเครื่องบิน Saab 340 สำหรับในรายละเอียดพลอากาศเอกเสกสรรคันธาประธานกรรมการซื้อโดยวิธีรัฐบาลต่อรัฐบาลจะชี้แจงต่อไป
ซึ่งช่วงนี้นะครับในเรื่องของการทหารสำหรับประเทศไทยก็มีประเด็นกับกัมพูชา จากการปะทะกันบริเวณช่องบก จนเกิดการยื่นฟ้องต่อศาลโลก ซึ่งปัจจุบันนะครับกองทัพบกของไทยก็มีการประกาศจุดยืน หลังทหารกัมพูชารุกล้ำพร้อมยกระดับเตรียมความพร้อมสูงสุดเพื่อรองรับสถานการณ์ ยกระดับการเปิดปิดด่านไทยกัมพูชา จากเบาไปหาหนักตั้งแต่ปิดจุดผ่านแดนบางจุดไปจนถึงปิดจุดผ่านแดนตลอดแนวชายแดน หากเกิดสถานการณ์วิกฤต หรือมีการรุกรานอย่างชัดเจน ซึ่งทางกระทรวงกลาโหมของกัมพูชานะครับก็ออกแถลงการประกาศไม่ถอนทหารออกจากจุดที่ล้ำชายแดนเข้ามา และกองทัพอากาศของไทยนะครับช่วงนี้ก็โชว์ของกันรัวๆซึ่งทางกองทัพอากาศฝูงบิน 701 กองบิน 7 ก็มีการเตรียมความพร้อมจากการติดระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์แบบ GBU 10 ขนาด 2,000 ปอนด์เข้ากับเครื่องบิน Gripen C และ Gripen D ซึ่งถึงแม้กองทัพไทยจะดำเนินการตามแนวทางอย่างสันติ แต่ก็มีการเตรียมพร้อมสำหรับการรบและการตอบโต้ หากเกิดสถานการณ์ร้ายแรงและอธิปไตยของชาติถูกคุกคาม เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is change มากับเรา Neo Tech Thailand.